สวดจบรวยชาตินี้ ยอดอานุภาพเสริมดวงโชคลาภเงินทอง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สวดจบรวยชาตินี้ เปิดตำราเรียกทรัพย์ คาถาเงินล้านจากเกจิอาจารย์ดัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หากสวดครบ9จบ จะได้รับยอดอานุภาพเสริมดวงโชคลาภเงินทอง แนะนำควรสวดคาถาเงินล้านในช่วงเศรษฐกิจฝืดเคือง หรือช่วงดวงตก หากใครมีบุญหนุนส่ง เสริมคาถาอาจได้รับทรัพย์ก้อนโตในเร็ววัน เรียกว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ ข้าวยากหมากแพง อีกทั้งวิกฤตราคาพลังงาน และราคาสินค้าที่สูงขึ้น หากไร้ซึ่งทางออก ก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์กับคาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี มีความเชื่อว่าใครที่สวดครบ9จบ จะช่วยเสริมดวง เฮง รับทรัพย์ สมบัติไม่ขาดสาย คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่า หากว่ายิ่งสวดคาถาเงินล้านเป็นประจำ ก็จะยิ่งเรียกทรัพย์เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าจะสวดคาถาให้ได้สำฤทธิ์ผล ควรถือศีลให้ครบ และปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดี ก็จะช่วยเสริมหนุนบุญ การเงินอาจรับทรัพย์มากยิ่งขึ้นไปอีก สำหรับวิธีการท่องคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ 9จบ แบ่งออกเป็น3ช่วง ประกอบด้วยการตั้งสมาธิให้มั่นคง จากนั้นก็ท่องคาถาเงินล้าน และปิดท้ายด้วยคำอธิษฐานอุทิศส่วนบุญกุศล อย่างไรก็ตามควรหมั่นสวดมนต์ท่องคาถาอยู่ทุกวัน โดยสามารถสวดคาถาเงินล้าน เวลาไหนก็ได้ แต่แนะนำว่าควรสวดมนต์คาถาเงินล้านก่อนนอน เพราะจิตใจจะมีสมาธิมั่นคงที่สุดในเวลานี้ วิธีสวดมนต์คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ได้ผล ท่องชาตินี้รวยชาตินี้ การท่องคาถาเงินล้าน9จบของหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ได้ปาฏิหาริย์สัมฤทธิ์ผลนั้น ขั้นตอนแรกก่อนสวดมนต์คาถาเงินล้านต้องตั้งจิตให้มั่นอย่าคิดฟุ้งซ่าน จากนั้นให้กล่าวตั้งนะโม3จบและเริ่มสวดพระคาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ครบ9จบ ตั้งนะโม3จบและกล่าวพระคาถา สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจัมมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจัมมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสมานีมามะ พุทธสสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ วิธีสวดคาถาเงินล้าน9จบ แนะนำให้สวดในทุกเช้าก่อนเริ่มกิจการงาน โดยเฉพาะคนทำธุรกิจทำงานค้าขายยิ่งต้องสวดทุกวันเพื่อสร้างพลานุภาพแห่งโชคดลบันดาล ส่วนคนทั่วไปแนะนำให้หาเวลาสวดคาถาช่วงก่อนจะนอนเพราะเป็นช่วงที่จิตสงบที่สุด เพื่อสวดจบเข้านิทรา ใจได้ชำระล้าง ทำให้คำอธิษฐานของเราแกร่งกล้าขึ้น ส่วนเทคนิคการอธิษฐานจะมีอย่างไง ลองฟังกันดูนะครับ คาถาเงินล้าน9จบพร้อมคำอธิษฐาน หลังจากท่องคาถาเงินล้าน ครบ9จบเรียบร้อยแล้วให้ท่านทำการกล่าวอธิษฐานปิดท้าย ขออานิสงส์จากผลบุญที่ได้กระทำไปนี้ จงมีแด่ ผู้ที่เป็นปู่ย่าตายายบิดามารดาสามีภรรยา บุตรธิดาญาติสนิท ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัวและเจ้าโรคเจ้าภัยของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าทุกท่านจะอยู่ในภพใด ขอให้ได้รับกุศลโดยทั่วถึง ก่อนจะกล่าวบทสวดปิด อิมินาปุญญกัมเมนะ นิพพานังปรมังสุขัง อนาคเตกาเล ขอให้ข้าพเจ้าได้รับซึ่งพระนิพพานด้วยผลแห่งการท่องคาถาทำบุญในครั้งนี้ รู้จักหลวงพ่อฤาษีลิงดำตำนานสังขารไม่เน่าเปื่อย หลวงพ่อฤาษีลิงดำเดิมมีชื่อว่าพระราชพรหมยาน วีระถาวโร คือเจ้าอาวาสวัดจันทาราม ท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี เจ้าของพระคาถาเงินล้านเก้าจบ อย่างที่เราคุ้นเคย โดยในช่วงหลังจากที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำมรณภาพ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับสังขารร่างกายของพระราชพรหมยาน ที่ไม่ได้เน่าเปื่อยอย่างศพของคนทั่วไป ทำให้เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้าน แต่นับแต่นั้นมา ปัจจุบันได้มีการเก็บรักษาร่างกายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ภายในวัดท่าซุงเพื่อให้ประชาชน ผู้ศรัทธาสามารถเดินทางเข้ามากราบไหว้ ขอพรให้ได้รับโชคลาภเงินทอง อย่างที่ปรารถนาไว้นั่นเอง เกร็ดที่มาคาถาเงินล้าน สัมปจิตฉามิ คือคาถาสนองกลับ เหตุร้ายไม่เกิด ภัยที่จะเข้ามาหาเราจะถูกผลักไปหาเจ้าของ คือการปัดอุปสรรคไม่ให้กล้ำกลายเข้ามา นาสังสิโม คาถาพระพุทธกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชทาน สวดคาถาจบแรก นึกถึงพระองค์ คาถาเงินล้านจึงมีผล พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา อันนี้ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา แต่เขามาบอกว่ามีผลแน่นอนคือ ว่าแกจะไม่ยอมให้ลูกแกจน พูดง่ายๆก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยัน บอกว่าให้หมด บทที่สองพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่าน บทที่สามมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาเรียกลาภ ปลุกพระวัดพนัญเชิง บทที่สี่มิเตพาหุหติ เป็นคาถาเงินล้าน ที่ยักษ์ตนหนึ่งนำความจากท้าวเวสสุวรรณนำคาถามาบทหนึ่ง เป็นของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า สวดภาวนาทุกวันจะมีอำนาจเหตุร้ายไม่เกิด และเป็นมหาลาภ นำมาสวดก่อนคาถาพระปัจเจก ให้นึกถึงนึกขอกับท่านสมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านท้าวเวสสุวรรณถึงมีผล บทที่ 5 พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สืบจากหลวงปู่ปานวัดบางนมโค คาถาเงินงอกหลวงพ่อวัดท่าซุง เคยเล่าให้ฟังว่านายแจม เป่าเล้งภาวนา คาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ประเภทภาวนาเป็นล่ำเป็นสัน บอกลูกบอกเมียว่า หลวงพ่อปานบอกว่าคาถาบทนี้ภาวนาแล้วรวย บทที่ 6 สัมปติจฉามิ บทนี้เป็นคาถาเร่งราบให้ได้เร็วขึ้น บทที่ 7 เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ เป็นคาถามหาลาภ พระปัจเจกพุทธเจ้ามาบอกหลวงพ่อเมื่อ พฤศจิกายน 2533 เป็นภาษาโบราณ แต่เทียบกับภาษาไทย อ่านได้อย่างนี้ เป็นคาถามหาลาภ มีผลยิ่งใหญ่มาก หลวงพ่อสอนว่าคาถาเงินล้าน สวดแค่วันละ9จบ ยังทำไม่ได้ คนคนนั้นไม่น่าจะรวยตามอานุภาพคาถา
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายช่องครูกฎก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ